สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วง รู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ ว่าอิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่เดินโคจรพักองศาในเรือนราศีกุม ในระหว่างวันที่ สิบแปด มิถุนายนจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาวราศีสิงห์กันบ้างค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์กันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีสิงห์กันสักนิดนึงก่อนค่ะ สำหรับราศีสิงห์นั้นก็ถือเป็นราศีกลางธาตุไฟนะคะ มีเทวดาพระอาทิตย์เป็นดาวประจำตัว ซึ่งพระอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นเจ้าระบบสุริยะจักรวาลค่ะ โดยมีนิยามในทางบทกลอนโหราศาสตร์ว่ายศศักดิ์อัครฐานทายอาทิตย์ จึงส่งผลให้ชาวราศีสิงห์มักจะมีลักษณะของความเป็นผู้นำอยู่ในตัวเองนะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความหยิ่งทรนง รักเกียรติ รักศักดิ์ศรี มีความทะเยอทะยานสูง รักความก้าวหน้า มีความกระตือรือร้นดี เป็นคนเอาจริงเอาจัง แล้วก็มักจะเป็นบุคคลที่อยู่ในแวดวงราชการ หรืออยู่ในกลุ่มชนชั้นผู้นำนะคะ ตั้งแต่ระดับประธานาธิบดี นายกรัฐมนตรี สส หรือว่าเป็นผู้นำองค์กร หรือว่าหัวหน้างานนะคะ บางทีก็เป็นผู้นำชุมชนค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเป็นอบต.ผู้ใหญ่บ้านกำนัน และว่ากันว่าชาวราศีสิงห์แม้ว่าจะทำงานในระดับกรรมกรนะคะ ก็มักจะเป็นหัวหน้าเขาค่ะ และลักษณะนิสัยของชาวราศีสิงห์ก็มักจะเป็นคนร่าเริงแจ่มใสนะคะ รักอิสระ ใจคอกว้างขวาง เป็นคนเอาพวกเอาพ้อง พรรคพวกเพื่อนฝูงเยอะค่ะ อีกทั้งยังชอบช่วยเหลือบุคคลที่ด้อยโอกาสกว่าตนเองอีกด้วย สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็อนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า โดยประมาณ สี่ เดือนต่อจากนี้นะคะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายนจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ค่ะ ดาวพระเสาร์จะเดินโคจรพักองศานะคะ ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ซึ่งอิทธิพลของดาวพักองศานั้นนะคะ ก็จะหมายถึงพลังงานของดวงดาว จะถูกดึงรั้งสวนกระแสการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า หรือเราจะเรียกว่าดวงดาวเดินถอยหลังก็ได้ค่ะ และหากเราจะไปฝืนรั้งกำลังของดวงดาวไม่ให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ ก็ต้องใช้กำลังในการบังคับขู่เข็นค่ะ ซึ่งก็จะไม่เป็นผลดีนักนะคะ และในระยะที่ดาวพักองศานั้น เราควรจะปล่อยให้เป็นไปตามกระแสของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือการชะลอตัว การรอคอย การพักผ่อน การย้อนกลับ การใคร่ครวญไตร่ตรอง การทำซ้ำ การตอกย้ำความคิด การเก็บกวาดสิ่งที่รกรุงรัง รวมไปจนถึงการกลับคืนสู่ถิ่นฐานบ้านเกิดค่ะ โดยนิยามในทางโหรก็ได้กล่าวเอาไว้ถึงดาวพระเสาร์นะคะว่าโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ ดังนั้นเมื่อดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศาค่ะ ภาพโดยรวมในระดับดวงโลกแล้วก็ดวงเมืองนะคะ จึงมีแนวโน้มว่าจะเกิดโจรผู้ร้ายชุกชุม รวมไปจนถึงอาจจะเกิดความเสียหายกับชีวิตและทรัพย์สินของผู้คนได้ง่ายขึ้นค่ะ และสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ดาวพระเสาร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริค่ะ ซึ่งเรือนอรินั้นก็จะหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บ หมายถึงการดิ้นรนต่อสู้ การบุกเบิก อุปสรรค ความเหน็ดเหนื่อย หนี้สิน คดีความ คนรับใช้ ศัตรู โจรผู้ร้าย และยังหมายถึงสัตว์เลี้ยงอีกด้วยค่ะ และเมื่อดาวเสาร์เดินโคจรพักองศานะคะ ก็อาจจะส่งผลให้เรื่องดังกล่าวข้างต้นที่กล่าวมาอาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ท่านที่กำลังผ่อนบ้านหรือว่าผ่อนรถอยู่นะคะ หรือว่าอาจจะมีหนี้สินคงค้างอื่นๆอยู่ก่อนหน้านี้ ในช่วงนี้ก็อาจจะเกิดการขาดสภาพคล่อง หรือว่าทำให้เป็นปัญหาในเรื่องของการผ่อนชำระหนี้สินค่ะ สำหรับท่านที่มีสัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะ ในช่วงนี้สัตว์เลี้ยงของท่านก็อาจจะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วย ทำให้ท่านต้องดูแลเอาใจใส่ จนทำให้ท่านอาจจะเหน็ดเหนื่อยเพิ่มเติมนะคะ และหากสัตว์เลี้ยงของท่านเกิดการเจ็บป่วยขึ้นมา ก็ควรจะดูแลรักษาอย่างเต็มที่ค่ะ เพราะในเรื่องนี้นะคะ ก็มีความเชื่อกันค่ะว่า หากสัตว์เลี้ยงเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ย จะถือว่าสัตว์เลี้ยงนั้นรับเคราะห์แทนเจ้าของนั่นเองค่ะ ดังนั้นเมื่อเขาป่วยไข้นะคะ ก็ควรจะดูแลรักษาให้เป็นอย่างดีค่ะ แม้ว่าจะต้องเหน็ดเหนื่อยหรือว่าสิ้นเปลืองเงินทองบ้างนะคะ ก็ให้ถือซะว่าเขารับเคราะห์แทนเราไป เราไม่ต้องเจ็บป่วยเองก็ดีแล้วค่ะ และในช่วงที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศานี้นะคะ หากชาวราศีสิงห์ท่านใดเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา ก็แนะนำว่าอย่าปรึกษาคุณหมอเพียงคนเดียวค่ะ ให้ปรึกษาหลายๆหมอนะคะ อีกทั้งยังให้ระวังในเรื่องการรักษาที่ผิดพลาด หรือว่าการได้รับคำแนะนำที่ผิดพลาด หรือว่าอาจจะหมายถึงการกินยาผิดก็เป็นไปได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ หากจะต้องกินยาเนี่ย ก็ควรจะต้องดูรายละเอียดของยาก่อนกินนะคะ ไม่งั้นอาจจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้ค่ะ อีกทั้งในช่วงที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศานี้นะคะ ท่านควรจะดูแลทรัพย์สินสิ่งของมีค่าให้ดีค่ะ และเมื่อจะออกจากบ้านก็ควรเก็บให้มิดชิดนะคะ อย่าวางประเจิดประเจ้อ เพราะมันอาจจะเป็นการล่อตาล่อใจค่ะ แล้วก็ควรปิดประตูหน้าต่างให้แน่นหนานะคะ เพื่อป้องกันพวกลักเล็กขโมยน้อยค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการเสนอผลงาน หรือว่าเสนอโครงการใดๆในช่วงที่ดาวพระเสาร์พักองศานี้นะคะ หากเป็นไปได้ก็ควรชะลอตัวเอาไว้ก่อนค่ะ อีกทั้งผู้ที่ต้องการลงทุน และการลงทุนนั้นต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากนะคะ รวมถึงการขยับขยับขยายกิจการ ท่านควรคิดไตร่ตรองให้รอบคอบค่ะ โดยครูโหรท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า เมื่อดาวใหญ่ๆพักองศานะคะ เราก็ควรงดริเริ่มโครงการใหญ่ๆออกไปก่อนค่ะ อีกทั้งเมื่อดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศานะคะ หากเราจะทำอะไร เราควรจะต้องคิดไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนลงมือทำค่ะ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นนะคะ และหากมีสิ่งใดที่ค้างค้างมาในช่วงก่อนหน้านี้ ในช่วงที่ดาวพระเสาร์พักองศาแบบนี้ค่ะ ถือว่าเราสามารถนำมาสานต่อเพื่อให้เกิดเป็นความสำเร็จได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นในช่วงที่ผ่านมา เราอาจจะมีสินค้าค้างสต็อกอยู่ค่ะ ในช่วงนี้ก็สามารถนำสินค้าค้างสต็อกออกมาจำหน่ายนะคะ เพื่อสร้างกระแสเงินสดให้กับกิจการเป็นต้นค่ะ และสำหรับท่านที่กำลังตัดสินใจว่าท่านจะกลับไปยังถิ่นฐานบ้านเกิดเดิมดีหรือไม่นะคะ ในช่วงที่ดาวพระเสาร์พักองศาแบบนี้ ถือเป็นช่วงที่ดีเลยค่ะ อีกทั้งท่านที่ได้เลิกร้างห่างไกลกับคนรักไปแล้วนะคะ ในช่วงนี้หากอยากจะขอคืนดีเนี่ย ถือว่าเป็นช่วงที่ง้อแล้วหวังผลได้ค่ะ แล้วก็จะมีข้อดีเป็นพิเศษเลยนะคะ สำหรับบางท่านที่มีดาวพระเสาร์พักองศาในพื้นดวงกำเนิดค่ะ ซึ่งก็จะทราบได้จากการผูกดวงนะคะ โดยท่านสามารถเข้าไปผูกดวงได้ด้วยตัวเองฟรีเลยค่ะ ที่เว็บไซต์พยากรณ์ ดอท คอม นะคะ โดยให้เลือกวิธีการผูกดวงแบบสุริยญาติค่ะ แล้วก็ให้ท่านดูในบรรทัดที่บอกรายละเอียดเกี่ยวกับดาวเสาร์นะคะ หากมีรายละเอียดปรากฏอยู่เป็นตัวย่อพอพานค่ะ แสดงว่าดาวพระเสาร์ในพื้นดวงกำเนิดของท่านพักองศาค่ะ ซึ่งก็จะกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีสำหรับท่านเลยนะคะ ว่าในช่วงที่ดาวพระเสาร์พักองศาเป็นเวลาประมาณสี่เดือน ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายนจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ ว่าสิ่งที่ท่านปรารถนา มีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะสำเร็จในเรื่องของกิจกรรมการงาน การเงิน หรือว่าท่านที่ต้องการจะซื้อจะขาย ในเรื่องของที่ดิน รถยนต์ รวมไปจนถึงเรื่องอื่นๆนะคะ ในสิ่งที่ท่านปรารถนาก็มีแนวโน้มที่จะสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ และการทายดวงของอาจารย์กบนี้นะคะ ถือเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคล ก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่า ดาวพระเสาร์ที่เดินโคจรพักองศา ในช่วงวันที่ สิบแปด มิถุนายนจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ จะให้คุณหรือว่าให้โทษกับดวงชะตาของท่านมากน้อยเพียงใด ท่านอาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่านค่ะ หรือว่าจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องการทำบุญเสริมดวงชะตากันบ้างค่ะ หลวงปู่ล่านะคะ ท่านเคยกล่าวเอาไว้ว่า บุญนั้นไม่มีตัวไม่มีตนแต่มีฤทธิ์ค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าบุญที่เราทำนะคะ จะเป็นบุญญาฤทธิ์คอยอุ้มชูดวงชะตาของเราค่ะ ช่วงไหนที่ดวงเราไม่ดีนะคะ บุญก็จะคอยอุ้มชูดวงชะตาของเรา ไม่ให้ดวงของเราตกอับจนเกินไปค่ะ และในช่วงไหนที่ดวงของเราดีนะคะ บุญก็จะเป็นตัวอุ้มชูดวงชะตาของเรา ให้ดวงเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเองค่ะ ส่วนการทำบุญนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำบุญ การให้ทาน การรักษาศีล หรือว่าการเจริญภาวนา ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีทั้งสิ้นเลยค่ะ โดยอาจารย์กบก็จะขอแนะนำเพิ่มเติมในช่วงสี่เดือนถัดจากนี้นะคะ เป็นช่วงที่ดาวพระเสาร์เดินโคจรพักองศา โดยครูโหรท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าค่ะ ปีใดก็ตามนะคะ ที่ดาวเสาร์เดินจรเสียกับดวงชะตา ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการพักองศา การเป็นกาลกินีตามหลักทักษา หรือว่าการเดินจรในเรือนให้โทษของดวงชะตานะคะ ก็จะนิยมทำบุญแก้เคล็ดดาวพระเสาร์กันค่ะ ด้วยการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับศพนะคะ ยกตัวอย่างเช่นทำบุญกับเมรุเผาศพ ผ้าห่อศพ โลงศพ หรือว่าทำบุญกับศพไร้ญาติค่ะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ ขอให้ท่านมีบุญรักษา มีเทวดาคุ้มครอง ให้ผีสางปกป้อง ให้รอดพ้นจากโพยภัย และท่านจะหยิบจับทำอะไรก็ขอให้สำเร็จได้โดยง่ายค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์โชคดีมีความสุข ขอให้ท่านมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ทำงานอะไรก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองกันทุกท่านเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิว แล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ